น้ำประปานะครับน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้น้ำคลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เรามาดู ค่าน้ำ อ่ะอันนี้จะบอกว่าเป็นน้ำประปาที่เพิ่งเติมวันนี้แล้วก็ใส่ผักตบลงไปนะเติมไปสดๆร้อนๆเมื่อตอน อ่าเที่ยงนั่นเองนะเดี๋ยวมาลองวัดดูว่าอ่ะอันนี้เป็นน้ำฝนอ๋อแต่ก็คือน้ำมันน้อยแล้วก็มีมีดินอยู่นะครับคือน้ำมันตื้นเดี๋ยวลองวัดดูนะครับน้ำประปาซึ่งผมได้ผสมปุ๋ยแล้วก็ปลูกผักไว้แล้วแต่ก็เดือนกว่าแล้วล่ะนะแล้วก็ผมเติมน้ำประปาที่อยู่ในถัง สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เราจะมาสาธิตนี่เลยเครื่องวัดค่าน้ำนะครับเครื่อง pH meter นะครับก็คือเราจะวัด ค่าน้ำที่เราจะใช้นะครับเลี้ยงหอย เลี้ยงปลานะครับเราก็ปลูกผักจริงๆเครื่องตัวนี้มีส่วนช่วย เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างเช่นเราปลูกผักอย่างเงี้ยใช้ปุ๋ยน้ำใช่ไหมเราจะสามารถวัดค่าน้ำได้นะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดีนะครับบางคนเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องนี้ถ้าปลูกผักเยอะๆเนี่ยอาจทำให้ธุรกิจการปลูกผักเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเนี่ยพังได้เลยนะครับนะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะเพื่อนๆในกล่องตัวนี้ผมสั่งมา เครื่องตัวนี้นะก็คือ มันจะมีตัวเขาเรียกว่า อ่าผงปรับค่า นี่ให้เรารู้ว่าค่าของน้ำเนี่ยมันจะมี สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จุดศูนย์ แล้วก็ หกจุดแปด คือเป็นค่าน้ำที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะเดี๋ยวอุปกรณ์ของเรานะมีอะไรบ้างก็คือมีน้ำกันนะครับน้ำกันเนี่ยผมจะบอกว่าผมซื้อมานะครับก็คือยี่สิบบาทบางที่อาจจะสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เนาะแล้วก็มีกระปุกสองร้อยห้าสิบลิตรเอ้ย ไม่ใช่ มีกระป๋องนะครับสองร้อยห้าสิบมิลลิแอลนะครับแล้วก็ ตัวแก้วเอาไว้ใส่นะครับเอาไว้ใส่น้ำที่เราจะทำเราจะใช้น้ำที่บริสุทธิ์ใครไม่มีก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะเพื่อนๆน้ำน้ำกินของเราอ่ะ อันนี้ของผมก็คือ มันจะอยู่ที่ สามร้อยมิลลิแอลเนาะ นะแล้วผมจะ การ calibrate เครื่องนะครับเราจะใช้น้ำกลั่นสองร้อยแก้วละสองร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบมิลลิแอล โอเคหนึ่งแก้ว ผงละลายเนี่ยตอนที่เราละลายน้ำนะเพื่อนๆ สามารถอยู่ได้ถึง สองเดือนนะเก็บไปได้ใส่กระปุกปิดฝาให้มิดชิดนะครับ ไหม มองไม่เห็นเลยตัวหนังสือมันไอ้นี่อ่ะสองร้อยห้าสิบปั๊บ อันนี้เอาไว้ล้าง อ่ะอันนี้ ผงละลายนะครับผงละลายอันนี้เป็น หกจุดแปด เขาให้มานะครับ ก็เทใส่ไปเลยครับ หมดซองไปเลยทีเดียวนะ คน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  เราจะคนให้เขาละลายนะเพื่อนๆเทไปให้หมดเลย การใช้งานของเรานะครับก็คือเราจะต้องมาเซตเครื่องก่อนนะให้เครื่องมันจำค่ามาตรฐานไว้ก่อนนะเพื่อนๆเป็นอันนี้นะ เครื่อง pH นะครับก็คือตัวแรกเนี่ยปุ่มมันจะเป็น on off เราใช้สำหรับปิดเปิดกดครั้งเดียวแล้วก็ตัว call เนี่ยก็คือเราจะใช้สำหรับการบันทึกก็คือกดค้างไว้ห้าวินะเพื่อนๆในการให้เครื่องเขาอะเมมนะความจำว่าค่าน้ำที่ถูกต้องคือเท่าไหร่นะครับข้างบนเป็นตัวใส่ถ่านนะตรงเนี้ยมันจะถอดใส่ได้นะค่าเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ นะเขาจะใช้แบบนี้นะ เราก็จะจุ่มไปเลยนะเพื่อนๆ จุ่มไปแค่ขีดนะครับที่เขาทำไว้นะครับอย่าให้เกินนะครับ จุ่มไว้ปุ๊บเราก็กดคำว่าแคล ห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อย หกจุดเก้า อ่ะโอเคเพราะว่ามันจะคาดเคลื่อนได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับอันนี้มันจะเป็น หกจุดเก้า หกจุดแปดเก้า โอเค อันนี้แปดหกนะเราก็ล้าง อ่า ล้างแล้วก็ สลัดให้แห้ง นิดนึง อ่าต่อไป ตัวนี้นะครับ จุ่มจุ่มไปนะครับเท่าที่วัดเหมือนเดิม แล้วก็ กดแคลค้างไว้ห้าวิหนึ่ง สองสาม สี่ ห้าแล้วก็ปล่อย นะครับอันนี้ได้ สี่จุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง จุ่มไปใหม่ปุ๊บ สามจุดเก้าหนึ่ง สามจุดเก้าเก้า โอเค การ calibrate เครื่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆซื้อเครื่องมาแล้วเนี่ยควรทำนะครับทุกสองเดือนนะแล้วก็ก่อนใช้งานก็คือควรมา calibrate เครื่องนะครับเพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะเพื่อนๆนะมาเดี๋ยวเราจะมาลอง เช็คน้ำกลั่นดูเพื่อนๆให้ทายว่าน้ำกลั่นเนี่ยจะมีค่า pH เท่าไหร่ปุ๊บอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นหรือเปล่าตัวเลขอ่ะผมจุ่มไปแล้วนะปั๊บให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมดูก่อนนะ ในแก้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า เพื่อนๆคิดว่า น้ำกลั่นขวดนี้ควรจะอยู่ค่าที่เท่าไหร่ อ่านี่มันจะมีบอกนี่มันจะมีบอก ห้าถึงเจ็ด นี่ตรงนิ้วผมนะ เขาจะมีบอกค่า เอช พี เห็นไหมเอ้ยค่าค่า pH ค่า pH ห้าถึงเจ็ด อ่าตามนี้เนาะ โอเค มาเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คนะครับก็คือบ่อที่เราจะทำการเลี้ยงหอยนะแล้วก็ผมได้เอาปลามาปล่อยไปแล้วนะ เราจะมาดูว่าค่าน้ำหรือว่าค่า pH ของน้ำในบ่อผมเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ การน้ำนะที่เหมาะสมในการเลี้ยงปลาคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ หกถึงแปด ป่ะผมจำไม่ผิดนะหกถึงแปดเอา เครื่อง เปิดเครื่องก่อน ครับอ่าเราวัดค่าเครื่องไปแล้วเนาะ มาเดี๋ยว เรามาดู ค่าน้ำ ของผมจะอยู่ที่เจ็ดนะเพื่อนๆอยู่ที่เจ็ดนิดๆอ่าก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่ามันอยู่ประมาณหก หกถึงแปดนะถ้าจำไม่ผิดนะหกถึงแปด เดี๋ยวมาดู อ่าบ่อที่สอง บ่อที่สองก็คือบ่อนี้ เดี๋ยวต้องล้างก่อนทิชชู่ซับ มา อันนี้คือเป็น น้ำคลองนะน้ำคลองธรรมชาติที่ผมไปตักมานะแล้วก็ มาใส่ ใส่ยาฆ่าเชื้อเออมาใส่ยาฆ่าเชื้อ อันนี้อยู่ หกจุดเก้า หกจุดเก้า ผ่านผ่านผ่าน หกจุดเก้าโอเค นะแล้วก็เช็ดนิดนึง อันนี้เป็น น้ำประปานะครับน้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้น้ำคลอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้น้ำประปา ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมผัก ผักตบเน่าๆนะครับน้ำสีจะเข้มๆนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันว่า ค่า pH อยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็ หกจุดแปด หกจุดเก้า นะครับคือ ถ้าน้ำมันต่ำลงมานะจะบอกว่ายิ่งต่ำก็คือน้ำมันจะเป็นกรดถ้าสูงนะครับสูงเกินแปดขึ้นไปมันจะเป็นด่างอันนี้อยู่ที่ หกจุดเจ็ด เออ หกจุดเจ็ด หกจุดเจ็ด อันนี้ หกจุดเก้า อันนู้นอยู่ที่เจ็ด ใช่ไหมเดี๋ยวไปวัดอีกทีหนึ่งดิ มามาวัดอีกทีหนึ่งเป่าเครื่องก่อนเนาะทิชชู่เช็ดเมื่อกี้วัดตรงกลางบ่อไปแล้วเนาะเดี๋ยวตรงเนี้ย วัดตรงริม วัดริมเฮ้ยปั๊บ เจ็ดจุดสาม เพื่อนๆ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสอง ผมก็จำไม่ได้ว่าตอนแรกอะตอนแรกมันเท่าไหร่เจ็ดจำได้ว่าเจ็ดประมาณเจ็ดตอนนี้ขึ้นอีกแล้วคือมันจะบวกลบได้หนึ่งนะเพื่อนๆอย่าไปซีเรียสนะบวกลบได้หนึ่งนะ ตรงนี้ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสาม ตรงนี้ เจ็ดจุดสอง อ๋อลืมบอกไปว่ามันจะปรับ ตามอุณหภูมิออโต้ด้วยนะสำหรับเครื่องตัวนี้ คือบวกลบหนึ่งนะครับตามอุณหภูมิ เขาจะปรับค่าอุณหภูมิให้อัตโนมัติ ตัวเฉลี่ยประมาณ เจ็ดจุดสอง นะมันมีเนี่ยอันนี้ตรงนี้ตรงนี้น้ำตรงนี้ เจ็ดจุดสอง ตรงนี้ก็ เจ็ดจุดสอง ตรงกลางนี่ เจ็ดจุดสองเก้า ตรงริมนี้ เจ็ดจุดสองหก เจ็ดจุดสอง โอเค อยู่ราวๆนี้นะเพื่อนๆอ่ะอันนี้จะบอกว่าเป็นน้ำประปาที่เพิ่งเติมวันนี้แล้วก็ใส่ผักตบลงไปนะเติมไปสดๆร้อนๆเมื่อตอน อ่าเที่ยงนั่นเองนะเดี๋ยวมาลองวัดดูว่าเท่าไหร่นะเดี๋ยวเครื่องมันตัดไปละเดี๋ยวเปิดเครื่องก่อน ปั๊บ โอเคศูนย์ศูนย์เนาะ อันนี้น้ำประปาที่เพิ่งใส่ลงไป ปั๊บ เจ็ดจุดศูนย์ หกจุดเก้า หกจุดแปด หกจุดเจ็ดโอ้ยค่อยๆลงละ หกจุดเจ็ด อาจเป็นเพราะว่าอันนี้เป็น กระถางดินด้วยหรือเปล่าความเย็นก็เลยได้ เออ มีส่วนเมื่อกี้ กระถางที่ได้เจ็ดกว่าของผมคือกลางแจ้งไม่มีร่มจะโดนแดดสามชั่วโมงนะเพื่อนๆสามชั่วโมง อันนี้ หกจุดเก้า หกจุดแปด หกจุดแปดสาม ลงมาละ อันนี้น้ำประปาบ้านผมนะ อ่ะอันนี้เป็นน้ำฝนแต่ผมน้ำฝนครึ่งหนึ่งประปาครึ่งหนึ่งนะสำหรับอันนี้นะ แช่แก้วที่เห็นเยอะๆเนี่ยผมจะแช่ให้มันขึ้นเป็นตะไคร่แล้วก็เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงหอยนะไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆอ่ะน้ำประปาครึ่งหนึ่งน้ำประปาครึ่งหนึ่งแล้วก็ น้ำฝนครึ่งหนึ่ง เจ็ดจุดสามแปด เจ็ดจุดสี่ ขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้น่าจะร้อนเพราะว่าโดนแดดตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายสอง นะสำหรับถังนี้ เดี๋ยวมาดูถังนี้ ถังนี้ผมแอบเอาสาหร่ายใส่ลงไปด้านล่างด้วยนะ ปั๊บ อันนี้เป็นน้ำเก่าเก็บน้ำฝน ฝนซะส่วนใหญ่ฝนซะส่วนใหญ่ประปาหน่อยนึง นะครับ เอ่อ แปดจุดแปด แปดจุดแปด โอ้โหเยอะมากๆเดี๋ยว จะพามา วัดอีกที่หนึ่งเป็นบ่อเลี้ยงปลา พี่พี่ข้างบ้านเขานะครับซึ่งเขาเลี้ยงไว้หลายปีแล้ว คุณบุ๋ม บ่อ อ่างอ่างบัวเนี่ยถ่ายน้ำ ถ่ายน้ำตอนไหนหรือไม่เคยถ่ายเลย
นานๆถ่าย
นานมากแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่นาน
นานมากแล้วเนาะ
นานมากนานมากๆแล้วอ่ะ
อ๋อ
น่าจะเดือนละครั้งได้
อ๋อเดือนละครั้งได้
อะไรอ่ะ
โบนัสโบนัสอยาก
ลุงไก่จะวัดอันนี้โบนัส
เออลูกไก่ลูกไก่
อ๋อแต่ก็คือน้ำมันน้อยเราก็มีมีดินอยู่นะครับคือน้ำมันตื้นเดี๋ยวลองวัดดู ปั๊บ อันนี้เป็น แปดจุดสี่ นะเพื่อน แปดจุดสี่ ค่า pH น้ำค่า pH น้ำแปดจุดสี่
อ๋อมีค่า pH
อ่า
อะไรอ่ะ
โอเค
มีไก่วัด
วัดน้ำ
ทำไมวัดน้ำบนนั้นอ่ะ
วัดค่าน้ำน่ะ ก็วัดนะถ้าน้ำใสก็เด็กดีก็จะอยู่บ้านนี้ไงเด็กจะไม่ดื้อถ้าน้ำใสแล้วเด็กจะไม่ดื้อรู้ป่ะเล่นฮอตชนะด้วย
อ่าแล้วไม่
เนี่ยเนี่ยเล่นฮอตชนะเนี่ยค่าน้ำแปดกว่าๆเนี่ยไปเล่นฮอตต่อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูนะครับน้ำในกล่องโฟมซึ่งความลึกประมาณยี่สิบเซนผมใส่ดอกจอกแหนนะครับแล้วก็ใบบัวบกไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำอ่าน้ำประปานะครับน้ำประปาซึ่งผมได้ผสมปุ๋ยแล้วก็ปลูกผักไว้แล้วแต่ก็เดือนกว่าแล้วล่ะนะแล้วก็ผมเติมน้ำประปาที่อยู่ในถัง ไปด้วยนะ ก็คือเติมเพิ่มไปให้มันเกือบเต็ม สักประมาณสามวันที่แล้วนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวมาลอง วัดดู นี่เดี๋ยวผมจะวัดตรงนี้นะ เฮ้ย อ่าเป็นทุนศูนย์วางปั๊บเข้าไป อันนี้ ไปค่อยๆลงเรื่อยๆเจ็ดหก เจ็ดจุดสี่ลงไปอีก เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสองแล้ว ลงอีกไหม เจ็ดจุดหนึ่ง คือความชื้นไม่มีความชื้นว่าความเย็นมันจะเยอะ ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะเพื่อนๆ เจ็ดจุดหนึ่ง มีสองถังมีสองถังอันนี้คืออยู่ในสแลนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆนะ อยู่ แล้วก็อันนี้อันไหนเดียวอ่ะ ปั๊บตรงนี้แล้วกัน เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดหนึ่ง ลงไปอีก เจ็ดจุดศูนย์ เจ็ดจุดศูนย์ เป๊ะๆอ่ะนะ นี่แหละก็จะประมาณนี้สำหรับน้ำแต่ละที่ที่ลองวัดดูเดี๋ยวลองวัดอันนี้อันนึงอะ <laughs> ลองไว้ให้ไปให้หมดว่าจริงๆแล้วค่าน้ำมันต่างกันอันนี้จะเป็น น้ำที่น้ำประปาที่ผมแช่ กระถางแตกไว้นะเป็นกระถางซึ่งเขาหล่อปูนตั้งเสาแล้วมันแตกนะเขาทิ้งผมก็เลยไปเก็บมาเพื่อที่จะมาเลี้ยง หอยเลี้ยงปลานี่แหละจะมาแช่เป็นตะไคร่นะแต่ว่าจะแช่เพื่อล้างก่อนผมแช่ไว้สองวันแล้ว เดี๋ยวลองวัดดูปั๊บ นี่ก็อยู่ในสแลนตลอดนะครับ เจ็ดจุดสี่ ครับ เจ็ดจุดสาม ลงไปแล้ว การวัดก็ไอ้ตรงเส้นๆนะในตรงสามเส้น เจ็ดจุดสาม อ่ะ สำหรับน้ำประปา เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับค่า pH นะสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะเช่นผมจะเลี้ยงหอยนะหอยกุ้งปูปลาเนี่ยจะบอกว่าค่า pH ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ หกจุดห้า ถึง เก้า นะเพื่อนๆเป็นค่ากลางเพราะฉะนั้นที่ผมไล่นะครับไล่เดินวัดให้เพื่อนๆดูทั้งหมดนะสำหรับที่จะเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือของผมสูงสุดมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็น หกจุดห้า หรือ เก้า อ่ะจำให้มั่นนะถ้าเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับก็คือ หกจุดห้า ถึง เก้า นะเพื่อนๆส่วนเมื่อกี้ค่า pH ที่ผมบอกว่าผมเคยปลูกสะระแหน่นะของผมมันอยู่ที่เจ็ดกว่าใช่ไหมแต่ว่าค่า pH ในน้ำสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยก็คือ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ของผมมันขึ้นไปอยู่ที่เจ็ดกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้น เจ็ดกว่าก็คือน้ำเนี่ยมันเป็นด่างนะก็คือถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้แต่การเจริญเติบโตไม่ดีแต่ถ้ามันลดลงมาต่ำกว่า ห้าจุดห้า หรือว่าเป็น สี่ พวกนี้ก็คือน้ำมันเป็นกรดนะครับมันจะทำให้ พืชของเราเนี่ยเจริญเติบโตไม่ดีเติบโตช้าและอาจเป็นโรคได้เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเรามีเครื่องวัด pH น้ำแบบนี้นะมันก็จะช่วยให้เราได้รู้ว่าน้ำของเราเนี่ยมันขาดอะไรควรเติมอะไรคือควรเติมน้ำควรใส่สารปรับน้ำปรับสภาพน้ำหรือว่าน้ำมันเป็นกรดมากไปเนื่องจากว่ามีตะกอนตกค้างมี เศษพืชที่เน่าหมักหมมทำให้เป็นกรดมากเกินไปทำให้สัตว์น้ำเราตายได้ใครที่คิดจะเลี้ยงแบบผมนะก็แนะนำเลยซื้อไปเถอะนะไอ้เครื่องวัด pH น้ำเนี่ยมันช่วยเราได้นะมันช่วย save นะผลประกอบการผลผลิตนะหรือว่าพวกสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงเนี่ยช่วยได้แน่นอนนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับส่วนผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ นะ อาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยแต่ก็ใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดนะครับหลังจากรีวิวไปเนาะ น้ำเก็บไว้ได้สองเดือนนะเพื่อนๆนะก็ปิดฝาแบบนี้นะฮะปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้ใช้ได้ นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ทิ้งไปรดน้ำต้นไม้ไปนะ